อตอนนี้ไป่อทุกคนฟังคําแนะนําในการเจริญพุทธธรรมฐานเป็นนั้นว่ากรสินสิบรองผ่านไปแล้ววันนี้คิดว่าจะสอนอารูปแต่ก็บังเอิญเป็นวันศาสต์ถ้าขืนสอนอารูปเดยวคนที่นั่งขนาไม่มีรูปหมดเห็นไหมเด็กยมน้อย ก็ยังไม่สอนรูปประชาญก่อนมือลงจะไม่ต้องเวลาฟังใช้เวลานานวันนี้ก็ขอสอนกรรมฐานพิ่รวมไปพิเศษการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทจริงๆแล้วพทะเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปน,นิพผานแต่ว่าผลของการปฏิบัติจริงๆ ถ้าบาังเอิญเราปฏิพานไม่ได้ได้เราก็พ้นทุกเล็กคือไปสวรรค์ได้ถ้ามีกำลังใจทรงชายก็สามารถไปพรทมโลกได้ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิพานได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตายถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจารสมาธิ มีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีอารมณ์สงบลาบสการะก็มากเพราะลาบสการะที่จะเกิดดีเกิดจากความไม่วุ่นวายของจิตถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาบก็กลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็เกิดมากขึ้นถ้าจิตสงบมากลาบก็มากขึ้น ถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนะักก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสตัดก,กิเลสเป็นสมุทเทหารเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลกเขาถือว่าเป็นจอมพระอรหันต์เก่ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าตอนที่ออกมาหาพิเทศสรมไม่มีอะไรเลย มีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายชันนคนหนึนง่งหน้าที่สุดม้าก็ตายแต่ชนะก็กลับพระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้านุ่งหนึ่งชดุดท้าห่มหนึ่งชดุดแต่ต่อมาเมื่อมันลุวว่อเบสศกสมาธิโพริยานแล้วอันดับแรกพระเจ้าพิเบสัยก็ถวายพระเวรวันมหาวิหารรายคานับจำนวนหลายสิบโก นี่เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าบทกิเลสแล้วต่อไปเขาถวายวิหารจะหลังด้หลังหลังเป็นราคาไปสิสิบกรดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารเขนานวิสาขาผ้าผื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่ผื้นหนึ่งราคาสองแสนก็หาไปนะอยากจะปูในวิหารนั้นนาวิสาขาก็บอกว่าไปปูดได้ ถ้าผ้าผื้นไหนมนราคาต่ากว่าผื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็โบทับไปตัวแทนเป็นนะว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึงกระหาวนะเท่าหนึ่งตำลึงหาที่ปูไม่ได้ว่าผ้าปูแต่และผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่นี่ก็รวมความมาทรัพ์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าทดเลย จนถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลาบก็เกิดมากเมื่อคนที่ปฏิบัติกรรมฐา,านก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรกก็พยายามตัดโลภความโลภด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการจริญกรรมฐา,านก่อนที่ทำอะไรทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทมบิกาสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาสามอันดับแรกพุทธเจ้าประกอนจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไม่แต่ในไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคำว่าเมตตาคือความรักไม่ใช่แผ่ด้วยใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกมันต้องเป็นไปได้วยความจริงใจ เราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตายความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้อย่างยิงย่งก็คือความเป็นมิตรฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจ ตั้งใจทําอย่างนั้นจริงๆแล้วใหม่ๆมันจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างก็เป็นของธรรมดาแล้วก็บริการในสังุณาความสงสารเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเราและบริการในสามมุตตามีจิตอ่อ,อนโยน เราจะไม่ชาทีสยาไข่เมื่อไข่ได้ดีพอยินดีด้วยแล้วก็ที่สี่เบกขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุขแต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกโอกาสที่ช่วยเขาเรามันมีเราก็วางเฉยก่อนนี่แปลว่าเบื้องแรกเครื่องการจเริญกงรมาฐานทุกคนต้องมีสรงอารมณ์สงพทงมิหารสี จึงจะเป็นนักกรรมาฐานที่แท้จริงพ้าจิตของทุกคนทรงพรมิหารสีได้สิงก็ทรงตัวสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ผ่องใสวิปัสนาญาณก็ดีจะ่ลงวามว่าพรมิหารสีนี้ต้องมีอยู่ในกําลังใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทที่จเจริญกรรมาฐานไม่ใช่เฉพาะเวลาจเจริญกรรมาฐาน คือในขณะใดาที่เราตื่นอยู่อารมณ์เ,เราต้องทรงตามนี้และปฏิบัติตามนีใหม่ๆม,ม,มันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างแต่ของธรรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกเพราเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตทรงพรม,มิหารสีได้แน่นอนเรื่องศินไม่ต้องไปถามว่ามีกี่ทีท้าบทไม่ขาดทกไม่ขาดทุกที่ขาบทไม่บกพร่อง เรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานและตลอดวันกําลังวิปาาจจสัสสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตะกิเลสได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดก็ตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีลศีลทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงอยู่ได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารสินทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทําร้ายเขาไม่ได so ้ฆ่าเขาไม่ได <so ้ส uh ิ่งข้อที่หนึ่สิ่งข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้สิ่งข้อที่สการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ สิ้ข้อที่สี่มุสาวา่าท้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็โกหกไม่ได้ชิ้นข้อที่ห้าการดื่มสุราเมลัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดื่มสุราเมลัยไ,ได้เพราะการดื่มสุราเมลัยมันเลวเราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วยก็รวมความอันดับที่สองต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ สำหรับสินบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังตื่นอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์นี่นักเจริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปตอนนี้อาจจะเฉพาะเวลาในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาและพิจารณาตอนนั้นทุกคนต้องระงับดีวนรนห้าประการนีวณ์ห้าประการนี้เราตัดไม่ขาด จะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้ตั้งแเป็นพระอรตะผลอันนี้เราตัดในขาดในช่วงนี้เราพยายามระง,งับนิวณ์เป็นคราวๆนิวรณ่ารายการคาว่านีวร์แปลว่ากิเลสยาที่ทาปัญญาให้ถอยหลังตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทําลายกิเลส แต่ว่านิวรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดหรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทําบรญญาให้ถอยหลังนั่นก็หมายความว่าขณะใดที่มีนิวรณ์กวนใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนงโง่ มีวนห้าบรายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกามาฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความไม่พอใจสามความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติที่มีหลักสูตรจะมีระเบียบรู้จักผล ถ้าเราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมาถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นอีวอนตัวที่ห้า่ออก็เลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณนะที่เราต้องการใช้สมาธิขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให,ให้ปรากฏขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมโยทธิก็ดีคือหลังส่วนวิชาสามและปิญญายก็ตาม ถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะเป็นึกว่าเห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรมเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิพย์ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือๅษมเพราะร่างกายท่านเป็ทิพย์ตาท่านก็เปทิพย์ อย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิพยจักุญาณคํณาคว่าทิพยจักุญญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพย์จากนั้นขอบันดาท่าพุทธบริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะก็ไปลว่าทบทวนกันใหม่การเริ่มต้นการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมีหารศี และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะเป็ไม่จําเป็นแต่ถ้าคนม,มีิานสี่จาเป็นต้องมีตั้งแต่ลืมตามันจะกว่าจะหลับรายการที่สองต้องเป็นคนมีศินบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตามจะกว่าจะหลับเป็นกันรายการที่สามเราจะระงับยีวอนเป็นคราวๆอันนี้เป็นไปเวลาเวลา ระงับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอาณาคามีอนณาคามีก็ได้แค่สองข้อตนเราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตไปสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาก็เกิดปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจะสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลสก็มีคนที่ตั้งอยู่ที่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแก่รุ่นกึกก็มปเยอะ ที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดโดยปัญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมายลืยเกินแบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่นนั้นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือกรว่าึงถึงขันห้าว่าึงร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่เรียกว่า ไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาเดียเจ้าเร็วเราจะทำยังไงเข้าขืนไปว่าตามแบบมันก็เสร็จไม่จบนึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาวก็ต้องถือตามหลักคำพุดพระเจ้าถ้าเอาจะยาวจะยาวเพหน่อยใช้วิปัสสนาญาณในะตอนนี้ไม่ใช่สมถะนะ ก็นึกถึงคําที่พระท่านปัญสกุลตายเวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสน,นาญาณข้อแรกจะบอกว่าอดิจาวาสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอแล้วก็นั่งคิดทรศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นจากเด็กเล็กเริ่มเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มสาวปไปวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตายเมื่อมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปข้ออปุปาทาวยธรรมมีโน ถ้าบ่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค่อยๆคลายจะไปหาความแก่ว่าน้อยๆน่อยๆน่อยๆหลายๆวันก็แก่มากขึ้นอุปัชิตวานิรุจันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุดร่างกายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมดต่อมาข้อประทายจะบอเตีสังบูปสมโสขโขการเข้าไปสงบกายนั่นเทียบมีความสุข คำว่าสงบกายก็หมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแต้เราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างน้ำฟ้าอย่างพมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพานอันนี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดกันตั้งด้านปัญญานะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาเป็นสั้นๆเข้า ตามที่พระท่านปัจจกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังมุตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งเป็นแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้อีกไม่นานนักก็มีวิญญ,ญาณไปปราดแล้วสมัยความอีกไม่นานวิญ,ญญาณจิตใจก็ไปจากร่างกายนี้แล้วในเมื่อบันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ,บ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครเขาอยากได้ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าวจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆในสุขจิตจะสงบจากร่างกายไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่าในเมื่อยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ประคับประคองมันตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดี เราจะไปสู่ที่สถานที่เรามีความสุขจริงกว่านี้และสุดตรรดการนี่วิปัสสนาญาณแต่นี่วิธีปฏิบัติเป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรมีหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญายก็ดีถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรมีหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้าง เผลอมั่งไม่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอสิงก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลือนไปบ้างปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้ท่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกาสมาธิแต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตข,ขั้นอยู่ในขั้นคณิกาสมาธิถ้าเวลาจะตายจริงๆ ถ้าจิตใจที่เป็นอรมสมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสาคัญคือพุทธานุสติก็น,นึกถึงพระพุทธเจ้าเอียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กาลังกิจการเจริญสมาธิอย่างเบาถ้าทุกคนมีกําลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ คือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือปัจจานายาณถึงแม้ว่าจะทรงพรมิหารสี่ก็ทรงพรมิหารสี่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่จำใจอย่างข้อแรกการจะท่งสินก็ท่งสินด้วยความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธิด้วยความเต็มใจแต่ว่ากําลังใจยังไม่ถึงฐานสมมบัติยังมีความชุ่มชื่น อย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กันแน่ถ้ากาลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความเป็นคนก็ไปพรหมโลกตอนนี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณวานิจารวนสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอก็ดี หือว่าเีรังวิญญาณกายโยชุ่ร่างกายนี้ไม่ใช้วิญญาณก็ไปแล้วเป็นเป็นผ้าเป็นภา,าระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้งเหมือนกระท่อนไม้ที่ไรประโยชน์ร่างกายไม่ประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกถ้าบังเอิญเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไม่ได้ความทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่นี้ แล้วตายเวลานั้นไปนิพพานทันทีมีว่ากันเัียงอดีตส่งให้ฟังเพราะวันนี้เป็นวันพิเศษถ้าทุกวันสอนก็สินแล้ววันนี้คิดว่าจะสอนอารูปัานก็เห็นว่าไม่เหมาะกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่แต่นี้ต่อไปก็มาพูดกันถึงกายมโนยิทธิเพราะเวลามันมากคําว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีธิ์ทางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททราบ ว่ามาโนยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไงมาจากไหนคําว่ามาโนยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีลิทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรวิชาสามร่วมอริยญ,ญาหกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่านาปานสติคือรู้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐานสี่ กองที่สองเป็นพุทธานุสติคือว่าขณะที่รูร้ลมหายใจเขาออกครูจะแนะนํให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมาฐานสี่สิบอันนี้การนึกถึงพระพุทธรูปเราต้องนึกถึงสีผ้าบังเอิญพระพุทรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลือง เรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกสินเป็นปิตกะกสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาเกสิณสีเป็นกสินองค์เป็นพุทธรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธาตินึกถึงสีเป็นกสินถ้าพระพุทรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกสินตอนนี้ก็มีหลายคนนี้ก็ถามว่าวโนยิธิมาจากไหนบอกเขาด้วยนะ บอกให้ก็ทราบว่ามาจากกรรมฐานสามสามกองในกรรมฐานสี่สบรวมกันคือหนึ่งอนาปานุสติคือลมให้ใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าสามกสินนึกถึงสีของพุทธเจ้าแต่ถ้าเวลาจเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจารสมาธิ แต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กําลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติดีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกคำบรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าก็นึกตามวันมะมะเวลาให้ใจออกก็นึกตาว่าพระทะคำวรามิสี่คำคือนามะพะทะใครก็ถามว่านะมะพระทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสีในกรรมฐานสี่สิบธาภาวนาวนามะาทะก็รวมเป็นกรรมฐานสี่กองร่วมกันคือหนึ่งรู้ลมหายใจเขาออกเวลานาปานสติสองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานาติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สี่ภาวนาวนามาพุทะเป็นธาตุสีในกรรมฐานสี่สิบกดินน้ำลมไฟ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกแนวพระทะแล้วนี่ครูจะให้ภาวนาเป็นแค่สิบนาทีพราหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนําแต่ถ้าว่าขณะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้ยองยานึกว่าเวลาเล็กน้อยมันไม่ใช่เล็กน้อยเลยมันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อาจจะคิดน้อยคิดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบนิวรณ์มานานไอ้ตัคิดเล่าเรื่องราวแล้วเป็นนิวรณ์พอเรารู้สึกตัวก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมไายใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งขนาให้ทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนํา ตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแ,แล้วก็เลิกสนใจลงไม่ใจเขาออกเขาจะได้ดำด้านธรรมะในด้า้านการตักกิเลสให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราเข้ามามีความเป็นทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มหอ่อ เมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตจะเป็ยนสภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิดนึกคำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพยญญานนี้ไม่ได้แปลลูกตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใายตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์ตันเองในงใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทได้เห็นได้ไม่เสมอกันไม่ใช่น้าไม่ใช่รูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นว่ากําลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านผู้นั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสด้วยจะแจ่มจะชัดเจนมากแล้วถ้าใจสะอาดไปกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้ขอให้เชื่ออารมณ์แรก อารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้ช่วยอารมณ์นี้ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้ความเห็นยังยังไม่มีในเมื่อครูวพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดยอยู่ข้า,าบางเขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิตเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะ ท่าดีได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเข้อยิดภาพชัดเจนแจ่มใสามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดแต่อย่าสงสัยแล้วก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกหามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจุลามุานีเจดียสถาน เพียงตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหมหลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจแนะนำให้ไปที่ที่ทนิพพานอรบบันดาญ,ญาโยงพรุทธริษัททุกท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน